สวัสดีนะฮะ วันนี้อยู่กับรายการเกม Quest minecraft นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการ ลง minecraft นะครับ อันนี้เป็นตัว minecraft ที่ผมฝากไฟไว้นะฮะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ตรงคำอธิบายนะฮะ เมื่อโหลดมาเสร็จแล้วนะ ให้ท่านไป ที่เอ่อ Google นะพิมพ์ Java ครับ เข้าตัวแรกนะ <coughs> ฟรี Java Download นะครับ แล้วก็โหลดตัวนี้ไปนะ อ่า แล้วให้ทำการ install นะฮะ แล้วกลับมาตรง minecraft ต่อนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะมีในนี้ให้นะ ยังไม่ได้ลงโมบอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไปที่ Start นะฮะ แล้วก็ Run นะ แล้วก็ไปที่ App Data นะฮะ บางคนบอกว่า App Data พิมพ์ยังไงนะครับ App Data นะ พิมพ์งี้นะฮะ ตัวเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ A P P D A T A แล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์นะฮะ กดโอเคไปครับ แล้วก็ให้ท่านทำการลากโฟลเดอร์ minecraft นะฮะมา ปุ๊บ ที่ว่างๆนะฮะ อย่าไปเข้าโฟลเดอร์ใดนะฮะ หลังจากที่คุณได้ทำการ install Java นะฮะ ก็ให้เข้า minecraft ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ install Java นี่มันจะไม่สามารถเข้าได้นะฮะ ผมชื่อ Minute ครับ Enter Game ตุ้ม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 รอมานะฮะ นันนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดาทุกอย่างนะฮะ สร้างเวอร์มานะครับ ก็ จะได้เวอร์แบบนี้นะฮะ ก็ทำการเล่นอย่างสนุกสนานได้เลยนะครับ เวอร์แปดนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนวิธีเล่นต่างๆนะฮะ ตุ้ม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  แต่ก็น่าแปลกนะ ทรายมันอยู่บนอากาศได้ โอเคครับ แค่นี้แล้วกันนะครับ